สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไป
ไปหาชุด
หาซื้อชุด
หาซื้อชุด ให้น้องอันดาชุด
ชุดใส่วันเกิดนี่แหละ
ไปหากันว่าอยู่ที่อำนาจจะมีไหม
โอเค พี่ออยก็จะแว้นไปซื้อของขวัญให้อันดา แดดมาก แล้วก็จะออกจากซอยบ้าน
ไปดูงานแฟร์
ร้านไหนนะ
ไปดูงานแฟร์
อ๋อ แต่ว่าเมฆสวยดีนะ อากาศแบบว่าโอเคดีอะวันนี้
แต่มันแดดแรงไปหน่อย
เออ ไปเลยพี่ออย
ตอนนี้เราอยู่ที่งานแฟร์
เฮ้ยกูว่ากูเห็นแล้วใช่ปะ
เออ นั่นไง
เฮ้ยต้องมี ชุดเด็กหรือชุดผู้ใหญ่วะ โอ้โหกูนึกว่าชุดเด็ก เจอแล้วแต่ว่ามันไซส์ใหญ่ไปหน่อยอ่ะ
ต้องเอ
ต้อง SS อ่ะ ไม่น่ามีแล้วอ่ะ ไม่มี
งานแฟร์ไม่มีเราก็จะไปดูที่ใหม่ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปดูที่ไหนไปดูกัน
ที่ไหน
ไม่รู้
ที่ใหม่คือที่ไหนคือไม่รู้จะไปไหน
ที่ใหม่ที่
ไปร้านอื่นต่อ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
โอ้ เราจะเอ้ากูจะถอดแมสทำไม
ใส่2 ขวบก็คือแบบ
เจอแล้ว
เยอะไป
สีเสื้อกับสีส้มก็สีเดียวกันนั่นแหละ
เออ มันมีกี่ไซส์
ฟ้า นี่คือชุดนี้
เราก็มาหยุดพัก ที่
เพราะว่าเราได้ชุดแล้วเราหาชุดภายในไม่ถึง10 นาทีไหมถึงไหม ประมาณ20ไหม
เออประมาณ
20 นาที
เลิศเลิศเลิศ
เออเลิศเลิศ
ถึงบ้านแล้วไปเอาชุดไปโชว์ดิ มาซักชุดหน่อย ตอนนี้ก็ได้น่าจะครึ่งทางแล้ว ก็เหลือแค่นิดเดียวเราปอกกันไปเยอะแล้ว รอดูตอนเสร็จเลยละกัน เย้เราเสร็จแล้ว เท่านี้แหละ แล้วก็มีลูกโป่ง ถือด้วย
มีลูกโป่งอยู่ข้างใน
ว้าว
อะไร
เอาไว้ เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงมันจะแตก
อะไร
วันเกิดใครพี่ด้า
วันเกิดอันดา
ว้าว
ดีใจโอ้ยพ่อก็เหนื่อย รถก็เปียกอุ้ม ไปนอนอยู่ เบิ่งจากหน้า
อ้าวหลุด
ไม่มีมันหายไป
วันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้น
ถ้าไม่มี
วันเกิดใครคะยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ยังไม่
วันเกิดใครไม่รู้ ว้าว นี่อย่างนะจ๊ะ คือก็มีชาบู
โอ้ยน้ำเค้กเขานี่
หลายวงมาก วงนู้นก็มีนะจ๊ะ
จุดดอกไม้ไฟ ดูดอกไม้ไฟไหมอลิส
มันต้องดำขนาดนี้ไหมออย เออ ลองไปย่างเองไหมอ่ะ เออเขาแบบ อืม
ไฟฟ้ายังลงพันในเหล็กบัตรอยู่สิพันที่ลงเพื่อนนี่แหนงอยู่เพราะเรามีบัตรเหล็กบัตรสวัสดิการบัตร
ได้
เอาไป happy birthday เร็วๆมายาก
อีฟอีฟมันดับแล้ว
พี่ชนะแล้ว
ไป happy birthday เร็ว
เย้ พี่ชนะแล้วจิ้ม พี่ชนะแล
ค้รับ
ว น้องจะจิ้ม
เอาป่าร้องร้องก่อนตบมือ
Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you
พูดไป happy birthday
เย้ Happy ชนะ น้องจะแก่ ชนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ตบมือตบมือตบมือ
Happy birthday
เออ
นั่งลงนั่งเอาไม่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 เอาไม้เอาไม้
to you น้องจะแกะกินแล้ว
ยังเป่าก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้อย่าเพิ่งค่ะ
อย่าเพิ่งกิน
อ๋อไอ้เป่าสักก่อนอย่าเพิ่งเกณฑ์เซ่พวกเธอ
Happy birthday
ตบมือตบมือแม่ตบมือ
ขอไม้หน่อยขอไม้ขอหน่อย
Happy birthday to you.
ขอหน่อยขอหน่อย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เย้ชนะเย้ Happy birthday, Happy birthday to you. เย้ชนะเย้
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
Happy birthday. Oh, oh, oh.
เอาตบมือตบมือ
ว้าว
you. Happy birthday.
เอา
To you.
เอาตบมือ
อ๋ออย่าแบบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง
ถึงเอาเต้นเต้น
เอ้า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 
เออเออ
Birthday to you.
โอ้ย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ว้าว
เย้
เอ้
อเออ
เป่าอีกไหมเป่าอีกไหม
เป่าอีกเสียไม่เป่าหมด
Happy birthday Happy birthday to you
เอา
พูดคนนั้น
จะถูกกูได้นะอะ
แม่เช็ดได้เลยลูกทำไหม
มาให้ขนมครก
แล้วก็อ้อมกิน
ทำขนม
สุดยอดเลยอะลิด
ใช่ไหม จริงๆ
เค้กมาลูกมา
ไม่ต้องวิ่งไป วิ่งไปทำไม
พวกกันแย่งเด้อ นี่ก็มันพากันหารอเก็บ
ชอบชอบชอบ